สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทรายจะพาไปรู้จักกับวันปีใหม่ศาสนายูดาห์นะคะ โรชฮาชานาเนี่ยค่ะ มันคือวันปีใหม่ของชาวยูดาห์
Rosh Hashanah, a holiday where Jewish people celebrate the beginning of the year. You need to ask for forgiveness, you need to say what you want next year to be like, to pray. We eat many different foods that we will show on the video.
เขากินทับทิม ทำไมเขาถึงเลือกทับทิม ก็เพราะว่าทับทิมเม็ดมันเยอะ แล้วมันหมายความว่าถ้าเรากินผลไม้อันเนี้ย มันมีเมล็ดเยอะใช่ไหม แล้วชีวิตเราอ่ะก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเยอะเหมือนเมล็ดที่อยู่ในลูกทับทิม แล้วก็แอปเปิลเขาจะกินแอปเปิลกับน้ำผึ้ง ใช่ เพื่อที่ชีวิตจะมีปีที่หวานฉ่ำ แล้วเขาก็จะกินหัวปลาในวันนี้ หมายความว่าเราจะเป็นผู้นำไม่ใช่ผู้ตาม เนี่ยแหละค่ะ ก็คือโรชฮาชานา